ไปไสพ่อใหญ่ ฮะ
หากินข้าว
หากินข้าว <laughs> ขี่รถเบิดคืนตั้งแต่ลาวตั้งแต่น้องฮอดพี่บ่ย้านขี่รถมอไซค์ว่าซั่น ขาสั่นนำขี่รถมอไซค์
เอ้าเจ้า เขาสิ่งโพด
บ่ ครั้งแรกตื่นเต้นบ่ เป็นจั่งใดเห็นบ้านเมืองเขา
อืม
หึ
เจริญ
ต่างบ่
เจริญบ่
ก็ต่างแล้วต่างเมืองลาวเฮา
ต่างเมืองลาวอยู่บ่
ต่างเมืองลาวเฮาเนาะ
อืม
อยู่จักเดือนหนึ่งโอเคบ่
ปลาสลาม
สวัสดีพัทยากลาง ให้เบิ่งปลาฉลาม
เห็นมาละ
บ่ได้ให้ข่อยได้
ฮะ
บ่เอาให้ข่อยได้ล่ะพวกเจ้าดมกันอยู่เปิดๆอยู่ ใครจะมาถามข่อย
ตัวเฮีย
ถึงแล้วเด้อฮอดแล้วพัทยา เป็นจั่งใดพ่อใหญ่ เป็นจั่งใด
โอ้
เมื่อยบ่
กัดหูนะกัดหูนะ
เมื่อยขี่รถจักร
เมื่อยขี่รถจักรโอ้ขี่มาแต่บ้านฮอดพี่บ่ได้เมื่อยแต่เมื่อยขี่รถจักร เป็นไดเก่ง
ย้าน เบิ่งเขาแล่นเป็นตาย้าน
บ่
Good morning อ๋อสะพอจังมั่นใจพอมีคนมา พอมีคนมานำนี่เองสะพอจึงลงแบบมั่นใจเออเจ้าเอ
อืม
อืม
เจ้าเออุ้ยก็น่าเสิร์ช เป็นจังใดเมื่อยบ่
โอ้เมื่อย
เมื่อยแห้งดี
เมื่อยขี่รถจักร
เมื่อยนำขี่รถจักร
ย้านก็สิเป็นอันอื่น
เป็นหยังคือต้องย่าน
ย้าน ขาสั่นเขาแล่นซอกแซกโพดเพิ่นว่า
มันแสกปุดแสกพี
ไปไปน้ำป่าไป
เอ้าเอ้าเอ้า
ไปน้ำป่าไป
เห็นแบบนั้นล่ะ
เอ้าเอ้า เขาแล่นรถจักรขาสั่นดิพ่อใหญ่
อย่ามันโดนกัน
ย้านมันโดนกัน พ่อใหญ่ย้านเอาชีวิตมาถิ่มอยู่นี่บ่ ฮอดแล้วเนาะทุกคน พัทยากลาง
ยากเฮียนี่รถติดยาก ไอ้ต้องเสือเนี่ยพูดได้เป็น ว่า บ่นะรถลงจริง
ผิง ผิง ເຮັດຫຍັງ? ຫື? ພິງກີ້ເຮັດຫຍັງ?
ໄປ ໄປອາບນ້ຳໄປ ອາບນ້ຳໄປ ໄປບໍ່? ອາບນ້ຳໄປ.
ເກັ່ງ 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 ເກັ່ງ. ເອົາໃໝ່. ເອົາ ບໍ່ໄປ. ມາໄດ້ໄໝລູກ? ໄປຫາເອື້ອຍໄດ້ໄໝ? ຜູ້ໄປຫາເອື້ອຍຜູ້. ມາ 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 ມາ. ເອີ ເອີ ເອີ. ໄປໃສພໍ່ໃຫຍ່? ຮະ?
ຫາກິນເຂົ້າ.
ຫາກິນເຂົ້າ. ຂີ່ລົດເບິດຄືນ ຕັ້ງແຕ່ລາວ ຕັ້ງແຕ່ນະຮອດພີ້ ບໍ່ຢ້ານ ຢ້ານຂີ່ລົດມໍໄຊວ່າຊັ້ນ. ຂາສັ່ນນຳຂີ່ລົດມໍໄຊ.
ເຂົາຊິງໂພດ.
ບໍ່ ຄັ້ງແລກຕື່ນເຕັ້ນບໍ່? ເປັນຈັ່ງໃດ ເຫັນບ້ານເມືອງເຂົາ?
ຫື? ຈະເລີນ.
ຕ່າງບໍ່?
ຈະເລີນບໍ່?
ຕ່າງເມືອງລາວຢູ່ບໍ່?
ຕ່າງເມືອງລາວເຮົາ.
ຕ່າງເມືອງລາວເຮົາເນາະ. ຢູ່ຈັກເດືອນໜຶ່ງໂອເຄບໍ່?
ໂອ້ ບໍ່ຢູ່ແລ້ວ.
ບໍ່ຢູ່ແລ້ວ <laughs> ວ່າຊັ້ນ. ພໍ່ໃຫຍ່ ໄປ ໄປຫາກິນເຂົ້າ.
ຢູ່ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ບໍ່ເຄີຍຈະໄດ້ມາກັບພວກເຈົ້າຫັ້ນເດ.
ພໍ່ຈັນເວົ້າວ່າລາວບໍ່ເຄີຍມາ.
ແຖວຜັກຫວານ ໄກ່ตุ๋ນ.
ແລັກ ແລັກ.
ເຮົາບໍ່ຕ້ອງຍ່າງມາຢູ່ເນີ້ຍ ເອົາມືฉัນເອົາແລ້ວ ເອົາມືฉัນເລີຍ.
ພໍ່ເຖົ້າບໍ່ເຄີຍກິນ ລູກເຂີຍຕ້ອງເປັນຄົນເຮັດໃຫ້ກິນ.
ເຮັດແຕ່ຊອຍຢູ່ໃນຄາໂຄ້ງບໍ່?
ການຢ່າງດີເລີຍ.
ເຈົ້າເຮົາ
ກິນບໍ່ເບິດດອກວ່າຊັ້ນ ກິນໃຫ້ໝົດຄັບ.
ຖ້າກິນບໍ່ເບິດ ເຮົາໃສ່ກິນກໍໄດ້. ຄືໃຫ້ຍັງເຫຼືອ.
ພັດຕີຊອຍ ໃຫ້ ເອົາໄວ້ໃຫ້ແລ້ວ ໄວ້ໃຫ້ແລ້ວ ໄວ້ໃຫ້ແລ້ວ. ອັນນີ້ຂອງເຮົາ ข้าวผัดทะเล.
까르보나라.
มันลงแฮงแต่เมื่อคืน
โอ้จะลงแต่เมื่อคืนละ
อืม
กับปูไทยบนเหมือนกับปูลาวนะคะ
กระปูไทยเหมือนกระปูลาว
บ่ถึง
ไทยมันหลบ
สุดแทนเลย
มันหลบมันหลบ
มันเกี่ยวหยังแพท
เด้อ กับปูลาวเด้อ
เราจะเอามาทำความสะอาดชายหาดแล้วเนาะทุกคนเพราะว่านักท่องเที่ยวเริ่มสิมาแล้ว มากวาดใบไม้กวาดอิหยังออกจากชายหาดแล้วเขาเจ้าก็สิตั้งโต๊ะตั้งเต็นท์เนาะทุกคนเนาะ เพื่อรับนักท่องเที่ยว
บ่ได้ปีนอะไร
จะบ่ถึงดอก
มาแล้ว
แรง
ใส่ข้างล่างก็ใส่เกงกระสันใส่เกงขายาวลงไปลูก
อืม
โอ้แยงๆเหรอ
ไม่ใช่แพตตี้ไปใช่เลย ฮะ แพตตี้ได้จัน แพตตี้ หกทุกคนเหรอ
เดี๋ยวฝรั่งทักก็ว่าเขาเป็นอะไร ถามหาเนี่ยพาร้าน ร้านถือว่าอะไรวะ
หาหลานหาหลาน หาหลาน
หนาวแล้ว เจ๊บอกเปลี่ยน คนทุกข์เราไปมา
วัย65เนาะเราก็ซ้ำนี่แล้วพ่อใหญ่เสิร์ช
นี่ได้ค่ะ
พอแล้วพ่อใหญ่
10 เดือน
พอแล้ว
โอ้แล้ว
เอ้าคุณจะเอาหอน้ำวงไง
โอ้ยระวังจะลูกนะ ไม่ได้ยอมเลยนะ
อ่ะตักเทใส่เอ้าไม่เคยโฟมสองอัน ใส่โฟมที่มีสองอัน
อันนี้อย่างถอดอย่าง
ถอด ถอดแยก นางบอกมันห่มบ่ห่อนมันไหน ไปเดินชายหงชายหาดไปเดินผับเดินบ้านแล้วหัวกู
อืม
ดูคาเฟ่เลย เขาบอกเอาไปเลย
บ่อันนั้นเลยบ่เดี๋ยว
เขาก็พักมาดูล่ะ มันนิดหน่อยเขาเห็นดู
อืม
เหยียบมันซะเด้อ